สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ก็ดวงชะตาจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ลองเข้ามารับชมรับฟังได้ ชาวธนูเนี่ยในช่วงเดือนเมษาเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยนะคะ ในช่วงเมษายนเนี้ยท่านใดก็ตามที่กำลังดำเนินการในเรื่องของเอกสารสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารใดๆก็ตามเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดได้ง่าย นะคะ เอกสารบางอย่างล่าช้า เอกสารบางอย่างหมดอายุหรือเอกสารสำคัญบางอย่างต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง รวมไปถึงมีโอกาสมี ความเดือดร้อนในด้านของเอกสารสัญญาเกิดขึ้นด้วยนะคะ ต้องรอบคอบให้ดีด้วยนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ชาวราศีธนูช่วงนี้อารมณ์คุณจะแปรปรวนมากขึ้นนะคะ หรือมีภาวะแบบว่าเบื่อเบื่อนะคะ หรือมีความหงุดหงิดง่ายนะคะ หน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ หรือแบบ อยากอยู่คนเดียวมากกว่า ก็จะเป็นในลักษณะนี้ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนู บางครั้งคุณอาจจะมีความขัดแย้งกับตัวเองนะคะ ขัดแย้งในตัวเองเกิดขึ้นนะคะ มีการ ถามตอบในตัวเองมากขึ้น ถามตอบกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็รวมไปถึงคุณก็จะเก็บเนื้อเก็บตัว หรือว่าเป็นช่วงที่คุณจะทบทวน นะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่ชาวธนูจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ เปลี่ยนแปลงจากสิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่เป็นในด้านของลบๆของคุณเนี่ย คุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น หรือพยายามที่จะเอาพลังงานบวกๆเข้ามาให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ชาวธนูดวงบอกว่าช่วงนี้คุณอาจจะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่นะคะ สามีภรรยาหรือลูกเต้าหรืออะไรก็ตาม เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเอาใจไปโฟกัสกับคนในครอบครัว เป็นห่วงคนในครอบครัว ทำอะไรคุณจะนึกถึงคนในครอบครัวเป็นหลักนะคะ หรือคุณจะเอาใจใส่ดูแลคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าคุณกับคนในครอบครัวจะมีความ เขาเรียกว่าจะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวธนูนั้นนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณคิดในเรื่องของการ คิดในเรื่องของการอยากได้อสังหาริมทรัพย์ เช่น อยากได้บ้าน ได้รถ ได้ร้าน ได้สำนักงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะเข้าไปข้องเกี่ยว หรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสสร้างบ้าน ซื้อบ้าน ปรับปรุงบ้าน ทำบ้าน คือใดๆก็ตามเนี่ย เป็นช่วงที่คุณจะได้ อสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีธนูนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ ช่วงนี้คุณจะมีความคิดนะคะ หรือมีความคิดในด้านของการที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะแสวงหาลาภผลในเรื่องของหลักทรัพย์ แสวงหาลาภผลในเรื่องของ หลักฐานแสวงหาความมั่นคงให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะแปลอย่างหนึ่งว่าชาวธนูจะมีโชคนะคะ จากคนใกล้ตัวนะคะ หรือได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยานะคะ แล้วก็มีโอกาสมีโชคในด้านของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ เช่นได้บ้านได้รถได้ร้านได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน การเงินการทองนะคะ ต้องบอกว่าดาวการเงินของชาวธนูเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยถือว่า ดีมากๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรเนี่ยที่มันก่อลาภผลในเรื่องเงินทอง มีโอกาสมีเงินเข้ามามากขึ้นกว่าเดิม หาเงินได้มากขึ้น ได้เงินเยอะขึ้น เงินทองไหลเข้ามาตลอดเวลาไม่ขาดสายนะคะ หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าจะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของเงินทองให้นะคะ เกิดขึ้นนะคะ ได้เงินมาจากคนใกล้ตัวเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน เรื่องเงินเรื่องทองจะหาเงินได้คล่องขึ้น หาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ อยากทำอะไรทำเลยนะคะ ชาวธนูในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ ถือว่า มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือมีความโชคดีหรือได้รับโอกาสดีๆเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ ดวงเนี่ยการเงินการทองเนี่ยต้องบอกว่าชาวธนูมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้หรือสร้างตัวเองให้มีความมีเขาเรียกว่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้มากกว่าเดิมด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสในเรื่องของหลักฐานความมั่นคงนะคะของตัวเอง ต่อมาดวงยังบอกอีกว่า ชาวธนูมีโอกาสได้ทรัพย์สินหรือได้หลักทรัพย์เพิ่ม นะคะ เช่นท่านใดที่มีบ้านมีรถมีที่ดินอยู่แล้วก็มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินเพิ่มเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงเนี่ยมีโอกาสสิ่งที่ต้องระวังชาวธนูก็คือมีโอกาสมีปัญหากับ เพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานมิตรสหายบางคนหรือญาติพี่น้องนะคะ มีโอกาสมีปัญหากับญาติพี่น้องมีศัตรูเกิดขึ้น มีญาติพี่น้องบางคนเป็นศัตรูกับคน หรือมีเพื่อนร่วมงานบางคน บางคนเขาคิดเป็นศัตรูกับคุณ คิดไม่ดีกับคุณนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการ คบเพื่อนนะคะ หรือในเรื่องของการ กัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าไว้ใจไม่ได้นะสำหรับชาวธนู เพราะว่าดวงโชว์มาว่าจะมีปัญหา กับเพื่อนกับมิตรภาพรวมไปถึงมีปัญหากับญาติพี่น้องบางคน หรือมีญาติพี่น้องมาจุกจิกจู้จี้เรื่องส่วนตัวของคุณ มีเพื่อนบางคนเนี่ยชอบมาพูดจาไม่ดีกับคุณ อิจฉาคุณก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าเพื่อนอาจจะเจ็บป่วยญาติอาจจะเจ็บป่วยด้วย ต่อมาความรักของชาวธนูคนมีคู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่คู่ของคุณเนี่ยจะ คุณกับคู่เนี่ยจะมีการวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่มากขึ้น หรือคุณกับคู่จะมีหัวคิด มีการลงทุนมีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน คุณกับคู่จะคุยกันมากขึ้น หรือปรึกษาหารือกันมากขึ้น หรือ จะแปลอย่างหนึ่งว่า คู่คุณเนี่ยจะมีหัวคิดในด้านของการลงทุนมากขึ้น มีหัวคิดในด้านของการก่อเงินก่อทองนะคะ หรือคุณกับคู่เนี่ยมีโอกาสได้ ศึกษาได้เรียนรู้หรือได้ทำ อะไรบางอย่างที่ว่ามันเป็นกิจกรรม ทางกิจกรรมหรือมีโอกาสที่จะทำเรียกว่ามีกิจกรรมทางการงานร่วมกันก็ได้ หรือ ทำกิจกรรมทางการงานร่วมกันแล้วก่อลาภผล ทางการเงินเข้ามาเกิดขึ้น หรือมีงานร่วมกันกับคู่ก็ได้นะคะ ในช่วง เดือนเมษายนเนี่ยนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า คู่อาจจะทำตัวเหมือนเด็กนะ หรือว่าคู่ ขี้งอนเก่งนะคะ คู่แบบเอาแต่ใจ หรือคนโสด ถ้าเป็นคนโสดก็จะได้แฟนเด็ก ได้คนอายุมากกว่าคนที่แบบนิสัยเป็นเด็กๆ ทำตัวเหมือนเด็กจะเป็นในลักษณะนี้สำหรับคนโสดนะคะ หรือมีเด็กมาชอบก็ได้นะ คนโสดอาจจะมีเด็กมาชอบ นะคะ มีเด็กมาชอบมาทำความรู้จักด้วย แต่คนมีคู่เนี่ย คู่ของคนรักอาจจะนิสัยเอาแต่ใจนะคะ ต่อมาดวงก็ยังบอกอีกว่า งานมีโอกาสมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรักนะคะ หรือท่านใดเนี่ย เรื่องงานเนี่ยมีคุณมีโอกาสได้งานใหม่ด้วยนะคะ ชาวธนูเนี่ย ได้ทำงานในรูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้น หรือมีโอกาสมีกิจการเป็นของตัวเอง มีการไปจด หรือไปจดหรือไปทำธุรกรรมบางอย่างที่ว่ามันเช่นการไปจด อะไรบางอย่างที่มันสื่อว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสดำเนินการบางอย่างเกี่ยวในด้านของเอกสารเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มีกิจการเป็นของตัวเองหรือมี มีทรัพย์สินหรือมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน เรื่องงานใดๆก็ตามก็ยังได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัวนะคะ